เพื่อนมาดูที่ดินขนาด 49 ไร่นะครับ พิกัดคลอง 4 นะฮะอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี นะฮะ 49 ไร่นะครับ ข้างหน้าถมแล้วประมาณ 3 ไร่นะฮะข้างหลังเถิบไป ข้างหลังเถิบไปก็จะเป็นที่นานะครับอีก 40 46 นะฮะรวมทั้งหมด 49 ไร่เจ้าของขายอยู่ที่2,500,000 บาทไร่ละ2,500,000 บาทสนใจติดต่อได้นะฮะทางออกสะดวกนะฮะเส้นนี้เส้น วังน้อยสระบุรีนะฮะถนนใหญ่นะครับฝั่งนู้นก็จะไปทางรังสิตนะสนใจติดต่อได้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพาเพื่อนๆมาดูที่ดินแปลงขนาดใหญ่ครับ 49 ไร่นะฮะโฉนด2ใบ นะครับพิกัด คลอง 4นะฮะ พิกัดคลอง 4อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นที่ดินขนาดใหญ่เจ้าของถมข้างหน้าไว้แล้วฮะประมาณ 3 ไร่นะฮะและเป็นที่นา ครับผมก็รวมทั้งหมด 49 ไร่นะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ2,500,000 บาทนะครับ2,500,000 บาทนะฮะเป็นขนาด 49 ไร่เจ้าของขายยกแปลงนะครับก็พิกัดที่คลอง 4นะฮะปทุมธานีเส้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นใน เส้นใน อยุธยาวังน้อยนะฮะอยุธยาสระบุรีนะฮะวังน้อยสระบุรีนะครับข้างหน้า นะฮะฝั่งนี้ก็จะไปทะลุ เส้นปทุมนะฮะรังสิต นะที่นี่ขนาด 49 ไร่ไร่ละ2.5 ล้านสนใจติดต่อได้ครับขายยกแปลงครับสวัสดีครับ